สลด ลูกเมาทะเลาะกับพ่อก่อนเอาปืนออกมาขู่พ่อยื้อแย่งปืนพลาดลั่นใส่ชายโครงลูกชายเจ็บสาหัส ฝนตกถนนลื่นรถทัวร์สายกรุงเทพมุกดาหารเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บเกือบ50รายสาหัส4ราย หนุ่มนิรนามปีนขึ้นไปนั่งบนหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงเกิดระเบิดร่างตกกระแทกพื้นเจ็บสาหัส
แม่จ๋า มากินข้าวเถอะนะแม่ แม่ปลาบูของเอื้อย
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 
แม่
ลูกดีใจหายเศร้า แม่ปลามีความสุข ขอบคุณน้ำส้มผสมเนื้อส้มแท้ตราสิริชินจุ๊บจุ๊บรักแม่นะ จุ๊บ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 มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นแมคโครและเทสโก้โลตัสเอ็กเพรสทุกสาขา
สลดลูกเมาทะเลาะกับพ่อก่อนเอาปืนออกมาขู่พ่อยื้อแย่งปืนพลาดลั่นใส่ชายโครงลูกชายเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่สภ.เบตงรับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงบริเวณซอย 3 หมู่บ้านนารีรัตน์เทศบาลตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายอายุ 35 ปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด.357 เข้าที่บริเวณชายโครงด้านซ้าย 1 นัดอาการสาหัสเจ้าหน้าที่กู้ภัยกวนอิมเมตตาธรรมเบตงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเบตงแล้วส่วนผู้ก่อเหตุเป็นชายวัย 58 ปีซึ่งเป็นพ่อของผู้ได้รับบาดเจ็บยืนคอยมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุให้การว่าลูกชายของตนชอบดื่มเหล้าเมาแล้วมีปัญหาทะเลาะกับตนเป็นประจำก่อนเกิดเหตุก็เมาเหล้ามาตนจึงต่อว่าและเป็นเหตุให้ทะเลาะกันหลังจากนั้นลูกชายได้ไปเอาปืนที่ตนเก็บไว้ภายในบ้านออกมาตนจึงเข้าไปยื้อแย่งจนเกิดปืนลั่นใส่ลูกชายหนึ่งนัดจนเป็นเหตุดังกล่าว ฝนตกถนนลื่นรถทัวร์สายกรุงเทพมุกดาหารเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บเกือบ50รายสาหัส4ราย เกิดอุบัติเหตุรถทัวร์สายกรุงเทพมุกดาหารของบริษัทอาม่าทัวร์พลิกคว่ำตะแคงตกข้างทางที่บริเวณปากทางบ้านโคกลี่ตำบลกุดรังอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามหน่วยกู้ภัยได้ทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาจากรถและปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกุดรังซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น48รายในจำนวนนี้4รายมีอาการสาหัส ต่อมาทราบชื่อคนขับคือนายพัฒนาคงเจริญอายุ41ปีซึ่งได้เปลี่ยนมือขับเริ่มต้นที่โคราชเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีฝนตกทำให้ถนนลื่นบังคับรถไม่อยู่จึงเป็นเหตุให้รถพลิกคว่ำ ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเจ้าหน้าที่จะได้ทำการสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไปส่วนผู้โดยสารที่บาดเจ็บเล็กน้อยต้องการประสงค์ที่จะเดินทางต่อทางบริษัทรถทัวร์ได้ส่งรถมารับและเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทาง หนุ่มนิรนามปีนขึ้นไปนั่งบนหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูง เกิดระเบิดร่างตกกระแทกพื้นเจ็บสาหัส เกิดเหตุชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ 25-30 ปี ถูกกระแสไฟฟ้าแรงสูงช็อตตกลงมาจากที่สูง ได้รับบาดเจ็บสาหัส หายใจรวยรินอยู่โคนต้นมะยมข้างเสาไฟฟ้าแรงสูง บริเวณหน้าบริษัท OS Construction จำกัด ริมถนนพัทยาใต้ สอบถามนายจักริดเลิศยโส รปภ.ที่อยู่ข้างเคียงเห็นเหตุการณ์เล่าว่า ในขณะที่ตนเดินตรวจตาอยู่บริเวณดังกล่าว สังเกตเห็นประกายไฟจากหม้อแปลง จึงเดินเข้าไปตรวจสอบ ก็พบผู้ได้รับบาดเจ็บนั่งห้อยขาอยู่บนหม้อแปลง แต่ไม่ทราบว่าทำอะไร เพียงเสี้ยววินาทีก็เกิดเสียงระเบิดดังขึ้น แสงไฟกระจายสว่างจ้าไปทั่ว ไม่นานร่างชายนิรนามก็ล่วงลงมากระแทกพื้นนอนแน่นิ่ง ตนจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ กลับมาติดตาม Top News Thailand ได้อีกครั้งในเวลา 13 นาฬิกา